สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอรีวิวเซต Artifact ใหม่นะครับ Husk of Opulent Dreams หรือขอเรียกสั้นๆว่าเป็นเซต Husk ละกัน ซึ่งความสามารถเวลาใส่ สอง ชิ้นก็คือจะเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเมื่อใส่ สี่ ชิ้นก็คือตัวคนที่สวมใส่จะได้รับ buff Curiosity นะครับ ซึ่ง buff อันนี้สามารถซ้อนได้ สี่ ขั้น แต่ละขั้นจะมอบพลังป้องกัน หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสความเสียหายหิน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าซ้อน สี่ ขั้นก็คือเป็นป้องกัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับโบนัสหิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมาก คราวนี้ในส่วนของวิธีการได้ buff กับเสีย buff เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ขอพูดถึงเคสเวลาอยู่ในสนามก่อนละกัน ถ้าคุณอยู่ในสนามนะครับ แล้วคุณไม่ทำ damage ธาตุหินใส่ศัตรูเลย มันจะลดลง หนึ่ง ขั้นในทุกๆ หก วินาที อย่างตรงนี้ที่เมื่อกี้เลขลดเหลือ สาม แล้วก็เหลือ สอง นะครับ มันลดทุก หนึ่ง ขั้น อ่า ทุกๆ หก วินาทีจะลด หนึ่ง ขั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้ตัวละครคุณถืออยู่นอกสนามนะครับ ต่อให้คุณไม่ทำ damage อะไรเลยก็ตาม มันจะเพิ่ม buff ให้ หนึ่ง ขั้นในทุกๆ สาม วินาทีนะครับ ย้ำว่าเป็นการเพิ่มนะสำหรับตัวที่อยู่นอกสนาม อย่างเมื่อกี้ Albedo ผมเหลือ หนึ่ง ขั้นนะครับ อันนี้มันเพิ่มมาเป็น สี่ ละ เดี๋ยวสักพักมันจะลดเหลือ สาม นี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันแสดงให้เห็นว่าสำหรับตัวละครที่อยู่นอกสนามเนี่ย การเก็บ stack มันค่อนข้างจะง่ายมาก ส่วนตัวที่อยู่ในสนามเนี่ย ก็ต้องทำ damage เรื่อยๆ หรือไม่แล้วก็สลับตัวออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะแสดงการเก็บ stack แบบในสนามเนาะ กลับมาเป็น Albedo ก่อน ตอนนี้น่าจะ สี่ อยู่ อ่ะ เป็น สาม นะฮะ ตรงนี้เหลือ สอง ถ้าอยู่ในสนามนะครับ เวลาเราทำ damage ธาตุหินเนี่ย มันก็จะเพิ่ม stack เห็นไหม จากเมื่อกี้ สอง แล้วขึ้นมาเป็น สาม แล้วเป็น สี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมหยุดโจมตี มันก็จะลด โจมตีก็เพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือไอเดียในส่วนของการเพิ่มลด stack ซึ่งผมพูดตรงๆว่าใช้ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับตัวละครที่เหมาะกับเซตนี้นะครับ จะมีอยู่ สี่ ตัว ตัวแรกก็คือตัวของ Albedo ซึ่งจากที่ผมลองคำนวณนะ ถ้าเราเทียบกับเซตเก่า ก็คือเซตสอง เบต้าบวกโนเบสนะครับ เซตใหม่จะทำ damage ได้โดยรวมแรงขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นการฟาร์มเซตใหม่ให้ Albedo เนี่ย ผมมองว่าคุ้ม ส่วนตัวของ Noelle นะครับ ก็เซตใหม่เนี่ยทำ damage ได้แรงที่สุด แต่ว่าถ้าคุณใช้อาวุธเป็น Serpent Spine หรือ Red Horn นะ จะแรงกว่าเซต Gladiator กับ Bolide ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณใช้ไว้บายจะแรงขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมมองว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเซต Gladiator หรือ Bolide ที่ออฟลองสวยมากๆอยู่แล้วเนี่ย ไม่คุ้มที่จะมาฟาร์มให้ Noelle โดยเฉพาะนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะฟาร์มให้ตัวอื่นไปด้วยนะ ส่วนอีกสองตัวที่จะเข้าก็คือตัวของโกโรกับอิโต้ ผมคิดว่าเซตนี้ก็น่าจะเป็นเซตที่ทำ damage ได้แรงที่สุดแน่นอน แต่ผมยังไม่ได้คำนวณ damage นะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยอัปเดตเพิ่มนะ สำหรับตัวละครหินตัวอื่นอย่างเช่นตัวจงหลี่ นิงกวง แล้วก็ตัวละครหลักธาตุหินนะครับ ตัวละครพวกนี้จะเน้น damage คือสเกลแรงตามพลังโจมตีเป็นหลัก เพราะฉะนั้นผมมองว่าใช้เป็นสองเปต้าก็คือ สอง หินนะครับ บวกกับพวกเซตอย่าง Gladiator หรือชิเมนาวะ ที่ให้พลังโจมตี สอง ชิ้น แล้วก็เซตโนเบสที่เพิ่ม damage ไม่ตายนะครับ ใช้พวก สาม เซตนั้น สอง ชิ้นผสมกันเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ก็ไม่ได้คุ้มที่จะฟาร์มให้สำหรับตัวละครพวกนี้โดยเฉพาะนะครับ สำหรับเนื้อหาของวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็ขอขอบคุณร้าน PowerPay นะครับ ร้านรับเติมเกมที่ประหยัดปลอดภัยนะครับ ผมเติมมาตลอดไม่มีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund เลย แล้วก็ประหยัดไปได้เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ติดต่อร้านผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook ตามรายละเอียดในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ